เคล็ดลับวิธีการทำให้ยางก้อนถ้วย ไม่เหม็นแล้วก็น้ำหนักดีสีสวยพ่อค้าชอบยังไงก็ยางนี่ ฮะ
มันบ่เหม็น
มันบ่เหม็น ห้วย
สวนอื่นน่ะมันเหม็นสวนนี่โอ้ยบ่เหม็น
เอามันคือ บ่เหม็นสิ
เออ
ห้วยเขาเจ้าคือว่าขี้ยางมันเหม็น
โอ้ยนี่บ่เหม็นนี่
งามขาวจนพูนอยู่เป็นจังไดบ่นี่เป็นน้ำหยังบ่นี่
จกหลายๆสวนมานี่มีสวนนี่ล่ะบ่เหม็น
โอ้แต่จกยางมานี่ก็ว่าเป็นจกมาหลายพันสวนแล้วนี่เนาะ
เออ บ่เหม็นสวนนี่
บ่เหม็นแม่นบ่
บ่
บ้านนี้ก้อนขี้ยางเป็นได้หนักดีอยู่บ่
โอ้ยหนักดี
เออ หั่น
เขาท่า
แปลกบ่
เขาท่าจุมันหลายสวนขี้ยางหนักแน่น
บ่เคยพ้อแม่นบ่แบบนี้
บ่
อยู่แถวจกโลกเฮานี่บ่มียางแบบนี้
พ้อแต่ว่าฟองอากาศ
<laughs> พ้อแต่อันก้อนอย่างเงี้ยมีแต่ฟองบ่
เออฟองอากาศ กับเหม็นบาดนี่น้ำไหลออก
อันนี้เฮาของเฮานี่ก้อนฟองอากาศเป็นจังได๋ฟองอากาศ
บ่มีเลย
บ่มีฟองอากาศเลย
บ่มีฟองอากาศเลย
มีแต่ยางล้วนๆอ๋อ
มีแต่ยาง แล้วก็บ่เหม็น
บ่เหม็น เป็นแต่เงึดเนาะ
เป็นน้ำหยังเป็นน้ำกรดบ่คือเป็นน้ำหยังวะ
ใช่แหละ
เป็นน้ำยางบ่
คันเนื้อยางมัน
เนื้อยางแน่น
เนื้อยางมันดีอาซี่หลาย
เออแม่น
มันก็เข้มข้น
มันเป็นน้ำยางเนาะ
อันเป็นน้ำยางเป็นน้ำดีอาซี่ยาง บาดนี้ดีอาซี่ยางมาจากหยังบาดนี้ ดีอาซี่ยางมาจากธาตุอาหารบาดนี้ เจ้าเอามาให้เจ้าเอาหยังมาให้มันซั่นครับมันเป็นน้ำอาหาร ครับคนสิอ้วนสิจ้อยกันอยู่น้ำอาหารนั่นแหละ
เออน้ำมันสีนี้คือ
คนสิอ้วนสิจ้อย ก็อยู่น้ำอาหารอยู่น้ำ อาหารการกินนี่แหละ คนมาจกยางอันนี้เส้นกรีดยางได้นี่ครับนี่ผู้ผมหลายๆนี่ เส้นกรีดยางกรีดมาหลายยี่ห้อแล้ว
มาตั้งแต่ปลูกใหม่
กรีด
แรกไปปี38
ครับกรีดมาตั้งแต่ปี38ปีนี้ปี66แล้ว30กว่าปีแล้วแหม เออ บ้านี่แต่กรีดยางมานี่เคยเห็นอยู่บ่อันยางใบบ่มีจังสี่ น้ำยางแน่นๆหนักๆจังสี่หัวหน้า
บ่พ่อวะ
บ่มันบ่ทันพ่อแม่นบ่
บ่ทันละพ่อสวนนี่ยังวะ
หัวก็พ่อ สวนนี่แหละบ่ติ <laughs> มันเป็นน้ำปุ๋ยเป็นน้ำกรดน้ำ